ไหนนะครับผมบางไหนครับ
รอไปที่ในกล่อง
ผู้ไหนครับ
ทั้งสองค่ะ
แล้วผู้นี้ได้เป็นยังไงผู้ผู้นี้เป็นยังไงครับ
รอค่ะ
บอกบอกอีหลีบ่ครับนี่
โบอีหลี
เป็นคนแรกเลยนะ ที่พูดจริงๆนอกนั้นโกหกหมดเลย มาเบิ่งรถบ่ครับผม
จ้า
มามาแต่จากวัดไหนครับ
มาแต่หนองบัวลำพู
อ๋อหนองบัวลำพูอ๋อมาเบิ่งรุ่นไหนไปครับผม
มาเบิ่งฮอนด้าค่ะ
เอาในอันถามหน่อยปรึกษา
ครับ
อ่าเคลียร์ขายหน่อยเร็ว
ไอ้
ไม่ได้อันรีวิวนะ
บอกอ๋อเลยมักก็เลยโอ้ขอบคุณหลายๆครับอันอันไอ้ยังไงก็บอกลูกค้ามาอุดหนุนนี่ก็เด้อ
จ้า
ครับกันนี่ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับอ๋อซื้อวิชีมาซื้อสดบ่ครับ
ฮะ
มาซื้อรถบ่ซื้อสดบ่
ไปให้แม่จ้า
โอ้
โอ้ยซื้อสดอีกแล้ววันนี้
อ๋อขอให้โชคๆกันหมานเด้อครับเด้อเอาไปใส่งานก็เลยก็ซื้ออยึดเต้นนี่ขอให้โชคๆกันหมานครับ เออเอาครับ
เอา
ครับผม
ขอขอได้สามบาท
มีแฟนบ่มักเลยบ่เออ
สองคนได้จ้ะ
โอ้ยรถจะเหยียบ
โสดไหม
นี่มักเจ้าเนี่ย
พอแล้ว ล่อลูกค้าผมซะแล้ว
ไปเจอเนี่ยพูดอีกแล้ว
เอาอีหลีเอาเอาวะ
โอ้ยเอาเอาดูแล้วครับแต่เอา อย่า หยอกหยอกครับ
โอ้ตกถังข้าวสารแล้วลูกผม
หยอก
อ่ะลูกค้าจะดูคันนี้เดี๋ยวให้นายอันพูดขายช่วยนะจะให้นายอันคันคันอยู่ป่ะครับที่เวิร์งไว้
แม่จ้ะ
อ่ะ
มาจากใต้เลยเหรอ ไม่ใช่ไปจุ่มน้ำทะเลมาเหรอ
อะไรนะครับผม
ไม่ใช่ไปจุ่มน้ำทะเลมาเหรอ
ไม่ครับจุ่มมหาสมุทรเลยครับ
ถ้าใต้ป้ายใต้ไงภาคใต้
อ่ะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวยกขึ้นดีกว่าครับป้ายไหนก็ช่างเดี๋ยวเรายกขึ้นขึ้นลิฟต์ดูว่าอ่าอันนี้จะดูชัวร์กว่าดีกว่าป้ายต่อให้เป็นป้ายจังหวัดอื่น แต่เราไปใช้ในน้ำเค็มก็อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าป้ายใต้แต่ใช้ที่กรุงเทพก็มีปัญหาครับครับเดี๋ยวเราชกก่อนใช่ครับเดี๋ยวยกเดี๋ยวยกขึ้น ยกขึ้นห้อยก่อนตัดสินใจ เดี๋ยวให้นายอันชิมดูว่าเค็มหรือไม่เค็มด้วย <laughs> อ่ะพาลูกค้าเชิญลูกค้าลองดูหน่อยอ่ะลองขับไปไปห้อยไหม ไปดูห้อยอยู่ข้างหลังขับขึ้นห้อยเลย ดูช่วงล่างก่อนอ่าถ้าว่าป้ายป้ายพักได้ ก่อนตัดสินใจลองขับดูได้ดูได้ทุกชิ้นส่วนครับผม อ่าเอ้า เพิ่งแล้วอะไรครับเพิ่งนั่นบ่ <laughs> ทำทำความรถเพิ่งเขามาทำความสะอาด <laughs> ครับจังไดมาเด้อ
แล้วบอกหายไปไหนคะเนี่ย บอกไม่มี
ต้องไปขับมายังไง
อ่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
แสดงว่าเขาเพิ่งมาใช่ไหม เอาไม่ได้บอกลูกค้าไว้เหรอ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขอบคุณเจ้าของร้านเซอร์ไพรส์นะคะ
รถไม่บอกทำไงพี่อัน
ไม่มีบอกค่ะ
เดี๋ยวติดให้ เดี๋ยวช่างเขาติดให้เขารื้อทำความสะอาดนะครับ
อะไรนะไอ้พูดว่าอะไรนะ
เขารื้อทำความสะอาดเฉยๆไม่ต้องตกใจ
อาจจะพาไปดูด้านหลังว่าเราก่อนจะขายเราต้องแกะมาทำความสะอาดใหม่ให้หมดเลย ลูกค้ามาดูรถแบบสภาพยังไม่พร้อมขาย คือว่านี่ลูกค้าเลือกคันที่ยังไม่พร้อมก็เลยได้มาและเบาะเราเอาไปนะถอด
เก็บทำความสะอาดครับผม
เก็บความสะอาดเบาะซักเราต้องเนี่ยมีเบาะเสริมให้อ่าเบาะเสริมให้สองตัว
เป็นบอกเสริมฮะ
เอาเอานั่งด้วยนั่ง
เขาเขาไง
นั่งแล้วไงหลังอ่าไม่ต้องนั่งนี่เลยเนี่ยไอ้ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่ยางมือหนึ่งเลยเขาก็เช็คคือว่าก่อนจะมาขายครับเปลี่ยนเปลี่ยนยางเช็คถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเก็บภายในให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอามาตั้งขายคือพี่คุณพี่มาดูตอนที่ว่ามันยังไม่พร้อมแต่ว่าผมจะเก็บให้พร้อมก่อนรับรถไอ้วันนี้ก็คือพวก
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ขัดสี ไอ้ราคาเท่าไหร่เซลล์ที่คุยกันไว้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อันนี้ราคาผ่อน
ราคาสดครับผม เงินสดสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทก็เดี๋ยวมันมารับรถภายนงภายในก็จะไม่มีฝุ่น จะไม่มีอะไรเลยก็จะเดี๋ยวเก็บซักเบาะเบอะทำความสะอาดพอรถรถมันปีห้าเจ็ด มันก็ ห้ากี่ปีละ ก็สิบเอ็ดปีอ่าก็ต้องเก็บงานหน่อยรถหลายปีอ่าเป็นเรื่องธรรมดามีสเกิร์ตให้รอบคัน
ครับผมได้ยางใหม่เรียบร้อย
อ่า อ่าประมาณนี้ ที่เข้ามาเห็นสภาพประมาณนี้ก่อนขอแค่รถเดิมไม่ชนมาหนัก นะก็ถือว่าโอเคแล้ว
อันนี้คือเต็นท์เดียวในประเทศไทยไหมครับที่ขาย รถแบบสภาพ ที่รอกำลังทำความสะอาดเลย
มันมีหลายที่แหละก็คือบางทีที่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 ว่ามาซื้อแล้วไม่ชอบรถที่ว่าทำพร้อมแล้วอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้ดูอย่างเงี้ยพร้อมหมดแล้วที่จอดหน้าเต็นท์
อันนี้ก็ได้เห็นได้ในเลย
อ่าอันนี้คือเป็นแบบว่ารถเพิ่งเข้ามาแต่เห็นราคาแล้วชอบเห็นรุ่นนี้แล้วชอบก็เลยเอามาให้ดูแบบนี้ก่อนให้เห็นสดๆเลยว่ารถที่เข้ามาแล้วเป็นสภาพไหน
ครับ ครับผม
ครับประมาณนี้โอเคไหมครับนายอัน
ครับผมเดี๋ยว
ถ้าสนใจทำไงครับ
รถเดี๋ยวรถรุ่นนี้ถ้ามีอีกเดี๋ยวบอกลูกค้ามาซื้อให้เพราะว่าซิตี้มันก็สวยซีวิกก็สวยสองอย่างนี้เท่านั้นเดี๋ยวผมบอกลูกค้ามาซื้อให้ <laughs> แต่เรื่องเพจถ้าเข้ามาที่เต็นท์มังกรนะครับเต็นท์มังกรเพจมังกร Channel นะครับเต็นท์มังกรทุกสาขาครับผม ครับ ครับผม
ว่าได้เสียได้หาแต่ซีวิกกับซิตี้มาขายแล้วทีนี้รุ่นอื่นไม่ขายให้เลย
เดี๋ยว